Your body looking amazing when you're dancing like that. Girl, get up on the stage and go and do your thing. Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back? Go ahead, pull up my lady, you're my boomerang.
สวัสดีครับอยู่กับผมเนี่ยเค เคอะไรวะ เค เอส Channel นะครับเออวันนี้จะมา
โอเคดู damage ไหม
cast เกม Warcraft Warcraft อะไรวะ เออพูดพูดดิ
Warcraft three The Frozen Throne
ตัว ครับสามไง
Warcraft สามนะครับเออวันนี้อยู่กับ แขกรับเชิญ <laughs> ไม่ได้พูดนานแขกรับเชิญ เออ แซด เอ แซด เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์ ซ่านะครับเออวันนี้ก็ กดดี
ผมก็ไม่มีตะเกียงแต่มีตัวเสือครับ
สวัสดีครับอันนะครับ
กดดีเอออย่า
เอาเกิดเหรอโอเค
กดดิเออ ไม่อยากถ่ายนาน
ก็คุณยะโตจะเล่นอะไรเหรอครับ
เล่นบอลครับ
ตัวอะไรวิ่ง
<laughs> ไม่รู้สิเดี๋ยวดูก่อน
อ่าก็อยู่ในกันในแมปฟีดพระ Onepiece เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง เอ นะครับ
ถึงมันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ตามแต่มันมันมันนานขี้เกียจถ่าย ไม่ใช่ไม่ใช่มันนานเกินเออก็กลัวเขาจะเบื่อ เมื่อไหร่มันจะเสร็จ ไม่อะไรมากครับคอมช้า มันคิดอะไรมาก
จริงๆจำนวน kill ต้องมีมันขึ้นกับจำนวน player หรือทีมไม่ใช่หรอ
อันนะ ใช่ก็สองสองนี่น่าจะเจ็ดจุดห้าใช่ไหมแมน
ฮะ
เจ็ดจุดห้าถูกแล้ว
เออถ้ามันนานนี้ปิดเปิดคลิปไปถ่ายไอ้ถ้ามันนานนี้เดี๋ยวถ่ายคลิปใหม่ตรงนั้นเลย เวอร์ชันใหม่ไปเลย
ผมไม่เล่นด้วยแล้วตัวเสือ
แต่ก็ไม่น่าจะนานหรอกตอนนี้ก็น่าจะปกติดี นะ ก็ต่อไปก่อน เออนี่อะไรดีครับ อะไรดี นี่อะไรดี
จะไหนดีวะ
อะไรดี ลุกดีไหม
ไหนดีวะ
อยากเล่นโซโลอยู่เหมือนกันจริงๆตอนนี้อยากเล่นโซโลอ่ะ
เดี๋ยวโชว์เท่ดีกว่า โชว์เล่นแบบเท่ๆดีกว่า
เออแบบเทพๆได้ครับจัดไปโปรโตกัส
เอาตัวที่
ดี เอส ครับ เนี่ยโหดสุดของเราแล้ว
There's no time to rest.
ตัวนั้นใช่ไหม กูเล่นแบบตัวที่ไม่ค่อยได้เล่นดีกว่า
I feel edgy.
เนี่ยโหดสุดที่เราเคยเล่นมาแล้วตัวของเราอะนะ
Outstanding.
ตัว
My pleasure.
โปรโตกัส ดีเอส
นี้แล้วกัน
Outstanding.
อีจิโกะนี่มันตัวโกงนี่นะ
We should move soon.
ฝั่งนู้นก็บุ๊กบุ๊ก
ออกของก็พันทิปผมออกของมั่วกันนะครับอย่า
My pleasure. Outstanding.
มั่ว
สนใจเลยมาก
Very good.
ไม่ใจอะไรมากนะลงไปเก็บดาบทอง
It shall be done.
เออเดี๋ยวค่อยไปเก็บของก่อน
อย่ารีบดิอีกตั้งห้าวิ มอนมาอีก อย่าเปิดมาหมัดเพลิง หมัดเพลิงเอือ
Outstanding. By fire be purged!
ระดับไหนนะครับ
นี่
เปลี่ยนแล้ว มุงเล็บมังเหอะ
Pleasure. Very good. It shall be done.
ใช่
เดี๋ยวตายโง่ๆอีกไม่เอา
Outstanding. My pleasure. It shall be done.
ตายโง่ๆบ่อยอยู่
โอ้โหนี่
I'll do my best.
รู้เลย
หน้าแตกเลย ตายโง่ๆเนี่ยโอ้โห
This is too easy.
มาตายโง่ๆอย่างนี้ไม่พอครับ เลิกไปเลยถ้าตายโง่ๆอย่างนี้
It shall be done.
เวลอะไรมันเวลสามเลยเหรอ
I'll do my best.
ลาทีฟนั่นแหละมันต้องอย่างนี้สิ ได้เกาะเพลิงมาแล้วตอนนี้
Outstanding.
เดี๋ยวตอนนี้เราต้องช่วยกัน
Vengeance.
อืออือ เออเออลูกมาบู๊มาคืนชีพได้อันตราย
It shall be done. I'll do my best. My pleasure.
เฮ้ยซันจิ ซันจิไม่เอาซันจิซันจิบอกว่าไม่เอาไงซันจิ บอกว่าไม่เอาฟังกันเป็น
And going up.
อืม
Both of us.
เอ้ยเอ้ยจะตายจะตายเฮ้ยไปช่วยหน่อย
I'll do my best.
เออลืมบอกไงเป็นนี่ ปลายครับเนี่ย
It shall be done. Very good.
ก็ถ่ายมันตั้งนานลืมบอกได้ไงวะเฮ้ย
Outstanding.
ซันจิเอ้ยขอบคุณ
It shall be done.
เกือบตาย
I'll do my best.
เหลือเก้าสิบห้า
My pleasure.
เนี่ยผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับอืมต้องเข้าใจ
อันนะ ถ้าไม่ช่วยไว้เมื่อกี้น่าจะตาย
ไม่ ตายหรอกป๊าบทันนะเมื่อกี้
I'll do my best. Outstanding.
รอก่อน เถอะ
It shall be done.
ตอนนี้ยังไม่โหด
This is too easy.
เดี๋ยวก็โหดแล้วรอแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้มันมาดักฆ่าเราไว้ไม่งั้นอืมมันมาอีกแล้ว
อ๋อคุณเดโอย่าลืม
My pleasure. Vengeance.
ว่า
อืม
ไอ้ตรงถ่ายกลายเป็นสีเหลืองนะไม่งั้นมันก็จะ
รู้แล้วนะเออตายพ้นเลยครับ
Must be
ตก ทำไมคุณกายอย่างนี้
ยายานะยาเดี๋ยวซันจิกลับไปล้างแค้นเอง
My pleasure.
รับไปอ่ะฮะเห็นไหมบอก แล้ว
This is too easy.
เนี่ยเลือดเหลือร้อยกว่าโดนทีเดียวก็ดับแล้ว
I'll do my best.
เนี่ยต้องรีบรีบเล่นเล่นรีบรีบคิวรีบเล่นให้จบอ่ะเกลียดมากเลยนะ
Vengeance.
โอ้โห นี่ได้ทาสามแล้ว
By fire be purged.
เออช่วยด้วย
Outstanding.
วิ่ง
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวตันให้เดี๋ยวตันให้
Vengeance.
อะไร
อยู่ไหน
ดูแล้ว
มันชิ่งกลับบ้านไปแล้วเหรอ
ว่าแล้ว
Very good.
เขาเนี่ย จี้มาถึงแล้ว
บลูกบุ๊กจะทำอะไรบุ๊ก รู้จักคำว่าวาร์ปปะอ่าบุ๊กโดนหลอกครับ
My pleasure.
ไงแล้วสับขาหลอก
Very good.
<laughs> บุ๊ก งง
My pleasure.
วะ
It shall be done.
เฮ้ยแทนที่จะช่วยกัน
Outstanding.
กลับมาฮิวมานา
My pleasure.
โอ้ย
แลกอย่างป๋าก็น่าจะคนเดียวไหวนี่นะมันตัวโกงนี่นะ
It shall be done. By fire be purged.
อันนี้ยังไม่ไปโกงเลยนะ
Outstanding.
เนี่ยแล้วก็โกงเองนั่นแหละ บึ้ง ปลดปล่อยพลังเวทเต็มพิกัดเป็นไงล่ะ รีบๆมาฆ่าบุ๊กเร็วๆ
ไอ้นั้นมันเฟรลี่เทลแล้วนะ ไม่ใช่แล้วนะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไร เดี๋ยวพรุ่งนี้โดนสับขาหลอก
Outstanding.
จุ๊บจุ๊บ มาดิถ้าคิดว่าทำอะไรได้ก็มา
It shall be done. I'll do my best. Very good.
ปึ๊บหายครับงง
I'll do my best.
นี่ไงบางใครแล้วนี่
คิดว่ามันที่จะสู้กับบีได้เหรอ
My pleasure.
ได้อยู่ แล้ว
We should move soon.
ขอเข้าไปลาดได้ไหม
อย่าเลย
What's the holdup?
มันสายไปแล้ว
It shall be done. My pleasure.
เฮ้ยมันจะตายแล้วนะมัดเพลิง
Very good.
อ้าว <laughs> ลาด
I'll do my
นี่เป็นการต่อสู้ที่ดี
It shall be done.
ว่า
เอาเถอะนาต่อไปก็อีเวนต์แล้วไม่ต้องรีบหรอก
My pleasure. I'll do my best.
ไม่ต้องรีบทำอะไรมากอีกสิบวิ
Outstanding.
มันวิ่งเร็วยังมันติดเจ็ตมาจากไหนอะ
มันใช้นั้นมันใช้
We should move soon.
skill ของมัน
ทำไมหน้ามันอันตรายดูดิ
ไอ้ skill ของเราของเราจะเป็น warp แต่ของมันจะเป็นเพิ่ม boost แทน
My people must be avenged.
อืมต่อไปใครไป
ไม่ยุ่งใครจะได้ไป
อิจิโกะนากันจิด้วย
นะ
เราก็มาดูเขาสู้กันนะครับ คลิปเรียวให้จบแล้วกัน จะจบเร็วจะได้ไม่ต้องนอนนาน
อย่าดื้อ
น่าชนะอยู่แล้วครับแม่
ไม่น่าเขาว่านะ
เอ้า อาจจะแพ้อยู่ดีๆก็แพ้งูก็ได้ใครจะไปรู้เออมันแย่งออกของอีก
I'll do my best.
นี่ได้เลยครับดาบคู่ครับ
Elusive.
สตาร์บัสตีมดาวกระจายฟิวสะบัด
My pleasure.
ทุย
Very good.
เอ้ยออกซอสอาร์ตอะไรก็
Outstanding. My pleasure.
เฮ้ยอย่าพูดงั้น
Outstanding. I'll do my best.
เดี๋ยวเราเข้าไปตันให้ไปตีเลย
Outstanding. It shall be done.
มันอยู่ไหนละ
Too easy.
มันอยู่ไหนละ
เนี่ยที่เกิดใหม่เลย
My pleasure. It shall be done.
ตันเออ
Going up.
โอเคขอคลิปปวบ
My pleasure. This is too easy.
จริงๆถ้าเล่นเวอร์ชันใหม่แล้วเล่นหนวดขาวหนวดดำอะไรเงี้ยเออเควกเอาง่ายกว่า
ไม่ใช่เหล็ก ใจ
นั่นเขาเรียกว่าโกง
Be done.
ถ้าเล่นเวอร์ชันนั้นก็ไม่ต้องมาเล่นรุ่นที่สี่นะจำไว้นะ เห็นใครเล่นรุ่นที่สี่ก็ด่ามันเลยได้
Pleasure.
นะเขาเรียกว่า
Very good.
โคตรโกงมันเป็นการ ลาดขั้นสุดยอด
I'll do my best.
อยู่ดีๆปามีดมา
Outstanding.
ปึ๊บเอ้า
It shall be done.
อะไรวะ
My pleasure. I'll do my best.
งง
It shall be done.
สู้แทบตายมันปามีดมาดักลาด
Very good.
ร้องไห้เลย
นะ
What's the holdup?
แค่ทักษะ
Outstanding.
หัวกระเป๋าตกใจ
ทักษะการโกงอะดิ อะไรอะไรตันสกอดตัน
Outstanding.
ตันเลย
It shall be done.
ตันแล้วลาดลาดแล้วชิ่งครับ
Outstanding.
เฮ้ยไม่ต้องมาล้าเลย
เออเออเป็นไงล่ะตันแล้วลาดลาดแล้วชิ่ง ชิ่งแล้วช่วยเอาไงล่ะเออก็เรียกว่า
I'll do my
โอ้
Very good.
จะเล่นใน
ช่วยกันช่วยกันจะได้จบเร็วๆ
My pleasure.
แม่ขอคิวเยอะๆบ้าง
เออไม่ดีแล้ว
เล่นมาไม่เคยอืมยังไงคิวก็ยังไม่นำหรอกนะอย่ารีบอย่ารีบ
Outstanding. My pleasure.
พูดเหมือนเรานำมาตั้งยี่สิบคิว
Do my best.
ที่นำเราไปสี่สิบคิวยังไม่ด่าเลย
Shall be done. I'll do my best.
ใครอ่ะ ไม่เคย
มีหน้ามาถาม
Very good.
มีหน้ามาถามอีก
I'll do my best.
ไอ้หนังจับพวก
อืม
Outstanding.
หมัดเพลิง แม่ตู้เองก็ได้ไม่ต้องรอลาดหรอก
I'll do my best. It shall be done.
ดู
Outstanding. I'll do my best.
ใช้ ทีนี่ มานาหวดเลย หดหายหมดเลย
Too easy.
อืม
มันก็ว่างมากไม่มีอะไรทำก็เลยมาแคส Warcraft เนี่ย
ใช่ ช่วยด้วย
My pleasure.
อืมล่อให้เนี่ยไปแล้วเพื่อน
Do my
ก็วิ่งตามวิ่งวิ่งหาพ่อแบบชิ่งนี่
My pleasure.
โอ้โห มันวิ่งมาแล้ว
It shall be done.
รอดแล้ว ได้ ulti แล้วแต่ว่า
Very good.
ulti นี่ไปทั้ง map อะเชื่อดิ
My pleasure. It shall be done.
เนี่ยดูนะดูนะดูนะ
Outstanding.
เดี๋ยวดู ulti ปุ๊บใช้ตรงนี้ ก็มาเล็งที่บุ๊ก แล้วก็อยู่ดีก็จะมีอะไรมันลอยไปหาบุ๊ก
I'll do my best.
ไปหรือเปล่าวะ อ้าวหน้าแตกพ้นเลยมันไม่ไป
My pleasure. By fire be purged. It shall be done.
เก็บหมัดเพลิง
ไอ้แล้ว
Outstanding.
ขอบ้างก็ดีนะนานๆที
I'll do my best. Very good.
นานๆทีก็มีบ้าง
I'll do my best.
อีกแล้วเหรอ
จะตีคลิปนะเมื่อกี้ไม่น่าไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น
พอพอพอ
แล้วมันแม่นด้วยนะจะตีคลิปไปโดนคนเต็มๆเลยเมื่อกี้ เขาเรียกว่าดวงดีอย่างนี้แหละ บู๊กมาแล้วไง
Vengeance. Outstanding.
ตัน
พอพอ
ต่อย
เลิกเลิกเลิกเหลือ
เกาะ
It shall be done.
สวมเกาะแล้วก็
I'll do my best.
ตายไปเถอะ
Outstanding. My pleasure.
มันคืนชีพได้นี่ หว่า
It shall be done.
ชิ่งเนี่ยมันคืนชีพได้ก็ลืมไปเหมือนกัน
My best.
อยู่ไปกันไรฆ่าตายตายอยู่ดี มันเริ่มกระตุกแล้วไง
ชีพก็ได้เชื่อ
คีบก็ได้เจออีเวนต์พ้นเลย นั่นไง มันเพิ่งคืนชีพไปไม่เป็นไรหรอก
ยังไงมันก็แพ้อยู่แล้วหรือเปล่า
เปิดมาก็ถ้าขนาดนี้จะไปแพ้เราจะไปชนะได้ไง
I'll do my best.
เออเขาเรียกว่าไม่เข้ามาตีเขาเรียกว่า
My pleasure.
ฉลาด
โอ้
I'll do my best.
หมัดเพลิง
ข้าวล้านน่ะ
This is too easy.
ระดับไหนแล้วครับแม่แค่นี้แพ้ก็ ตอนนี้เริ่มกระตุกแล้วไง
ล้านเก่งชิบหาย
เริ่มกระตุกแล้วไงตอนนี้ โอ้โหกระตุกแล้วครับ
ล้านหนักกว่ากูอีก
ไม่ตอนนั้นหนักกว่านี้อีก โอ้โหเริ่มกระตุกแล้ว ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้กี่คิวเนี่ยจะได้ปิดคลิปตอนไหนสิบสี่คิวรอชาติหนึ่ง
What's the holdup?
กระตุกอะกระตุกอะไรเนี่ย ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยไม่ไหวแล้วให้ควบคุมไม่ได้แล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
I sense something
ให้จบตอนนี้เลยดีไหมเนี่ย
elusive. Very good.
ตอนนี้คุมไม่ได้แล้วเนี่ย
Outstanding.
กระตุก
It shall be done. Outstanding.
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
My pleasure. Outstanding. My pleasure.
ทางมี การขัดข้องทางที่อื่นด้วย
It shall be done.
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพบกันใหม่งั้นตอนนี้เราก็กลับมาต่อเลยนะครับแหม
My pleasure. Very good.
มันอยู่ไม่ได้ครับถ้าไม่ต่อเนี่ยเมื่อ
My pleasure.
กี้กระตุกเล็กน้อยครับ
It shall be done. I'll do my best.
ไม่ก็เลยไม่เรียกกระตุกก็เรียกค้างเลย แหละ
Very good. My pleasure. Very good. It shall be done.
ไอ้พ่อ
Outstanding.
แหมในการถ่าย คลิปกลับมาลอกสองกัน double kill เรียบร้อยเลยครับ เออ
รักโอ้โห
My pleasure.
เนี่ย ไม่
Shall be done.
ไม่เราไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอก
Do my best.
กูไม่เคยรักถึงขนาดนั้นเลยนะ
I feel
ก็ไม่เคยทำได้ไง
ทำได้
very good.
ทำได้นี่ทำไปนานแล้วเนี่ย
I'll do my best.
กว่าอดจะทำได้นี่มันน่าภูมิใจ
Outstanding. It shall be done. I'll do my best.
โดนแล้วมันยังไม่ตายนะอย่ายังเรียบร้อนดิ
Vengeance.
ตีมันเลย ให้ตีบลูกมันให้มาตีซันจิ
Do my best.
ชิ่งแล้วอยู่ไหม
Very good.
อยู่ไปก็ตายโดนคลิปตกตายงโง่มาก เลย
Shall be done. Very good.
มันจะอะไรนักหนาคีฝูงนี้ ขอเลยละกัน
I'll do my best.
รวบไปละ
Outstanding. I'll do my best.
ตอนนี้เราก็อยู่ในสภาวะไม่แหลกแล้วนะครับ
Outstanding. My pleasure.
นะ
I'll do my best.
นะ
แล้วก็แม่งมีตัวเชี่ยอะไร ไม่รู้แม่งวิ่งตาม
It shall be done. My pleasure.
ไม่ใช่ไม่แหลกนะเขาเรียกแหลกอยู่ แหลกอยู่
Very good.
เล็กเหรอ
บัตเตอร์ฟลาย
Should move soon. I'll do my best.
โง่เล่นแบบธรรมดาจะง่ายกว่านี้อีกนะ
It shall be done.
ไอ้พ่อ
I'll do my best.
<laughs> แหมเป็นการแบบลาดมากที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาแล้ว
Shall be very good.
ไม่เคยลาดแล้วได้คะแนนนำเลยเนี่ยมันเอาอีกแล้วครับมันกระตุกมันกระตุกอะไรนักหนาเอาหายแล้ว
Outstanding. I'll do my best. Very good. Outstanding. My pleasure.
อ้าวฆ่าได้แล้วอากาศจะมาลาดซะหน่อย
My pleasure. It shall be done. My pleasure. I'll do my best.
สายช่วยเนี่ยมันมาอีกแล้วเนี่ย
My pleasure.
อยู่นิ่งๆสักพักไม่เป็นหรือไง ไม่ให้แล้วครับ
This is too
ถ้าให้นี่ก็โง่เต็มที
outstanding.
ขอฮิวเลือดเลยแล้วกัน
I'll do my best.
โอ้โหฮิวเสร็จเจอกับพวกหมัดเพลิงคนละทีครับ
It shall be done.
ไม่ตายด้วยกลับบ้านเนี่ยอยู่ไหม
I'll do my best.
ดีนะไม่เล่นแบบนั้นถ้าเล่นแบบนั้นแหลกกว่าแบบนี้ อ้าวดูเอลอีก
นะ
ไปได้ไปนะ ไม่เคยพลาด
ก็อยู่แล้วนะ
อีกสักพักก็ปิดคลิปดีกว่านะมันแหลกของเราอะ เราไม่ผ่าน ถ้าประมาณห้าสิบคิวก็พอละ เหลือยี่สิบกว่าคิวเขาไปเล่นกันเอง
นี่นะครับ
อืมตอนนี้ก็เหลือครึ่งทางมาครึ่งทางแล้ว แค่ครึ่งทางแต่คอมเราไม่ไหวอ่ะ
It shall be done. Do my best. Vengeance.
ถึงจะบอกว่าครึ่งทางก็เถอะ
This is too easy. It shall be done. My pleasure. I'll do my best.
ตอนนี้รีบๆพลาดก่อนดี กว่า
It shall be done. My pleasure. I'll do my best.
เดี๋ยวเข้าไปช่วยแป๊บหนึ่ง
It shall be done.
มันเอาอีกแล้วมันกระตุกอีก แล้ว
Very good. I'll do my best.
ไม่เข้าใจคอมกาก
Very good. My pleasure.
คอมกากคอมกากแรงยังจะอัดคลิปอีกโอ้
Vengeance.
ยานาดไปไหนอ่ะอืม
Outstanding.
หมัดเพลิงเปิดทางซะ
It shall be done. My pleasure. Outstanding.
เย่เวอร์สิบเก้าแล้วจะได้อันติขั้นสุดยอดแล้วมันได้ไปแล้วเลย
I'll do my best.
ระเบิดพลังแล้วซิ่งยังไง รู้จัก ก็
I'll do my best.
ช่วยไปตั้งเกือบครึ่งหลอดแล้วนะ
Outstanding. My pleasure. I'll do my best.
ฆ่ามันสิ
My pleasure. I'll do my best.
ใช่แล้ว
My pleasure.
เอ้าร่างจริงแล้วเหรอนึกว่าร่างปลอมอีก
Done.
อุตส่าห์มาใช้หมัดเปลืองเข้าไปลัด
Very good. It shall be done.
เออ นะ เจ้าดีกดกันนะ
Outstanding. I'll do my best.
เรื่องรัก
เรื่องลัดแต่เมื่อกี้รู้สึกว่าจะ double kill ไปไม่รู้กี่รอบ
It shall be done.
จำไม่ได้ผมแบบ นั้นนะนะ
I'll do my best.
แบบนั้นมันโกงเกิน
ยอดเลย
My pleasure.
ตู้แบบอย่าง สูสี เลยวิ่งเข้าไปปามีดลัดเอ้า
It shall be done. Outstanding.
งง
Very good. It shall be done.
อืม
Outstanding. I'll do my best. I feel edgy.
เดี๋ยวเขาเรา
Very good.
ข้างหน้าก็มาอัดแมปอื่นแล้วกัน
My fire be heard.
ครั้งนี้แมปนี้ก็เกินพอนะแค่นี้ก็แหลกแล้ว
My pleasure. I'll do my best.
นี่ตัวที่ดีสุดที่ผมเคยเล่นเลยเนี่ย
ก็จะไปต่อ อื่นกันนะนะ หรือบางทีอาจจะไปพบ
เราเล่นตัวนี้ดีสุดแล้วจริงๆนะ
My pleasure.
หรือบางทีก็จะไปพบกัน
It shall be done.
ไม่คงไม่เจอกันเองหรอกจริง เจอไปก็แพ้นะไม่ต้องแข่งหรอกมันเอาอีกแล้วมันกระตุกอีกแล้วไง
Outstanding. It shall be done. Very good.
อะไรที่เราจะตามทันนะบู
คุณจะสอบ
It shall be done.
ป้าเปล่า
ชมสามารถจะติดตามในช่องของคุณ
Very good.
Yasuo หรือไม่ก็ช่องของผม
I'll do my best.
เองได้นะ
Outstanding.
นะช่องมันช่องอะไรวะ
ลืมเหมือนกันครับ
My pleasure.
อืมงั้นก็มานั่งแนะนำเลย
เดี๋ยวก็ ค่อยบอกตอนท้ายคลิปหรือ
I'll do my best.
หรือไม่
ใต้ใต้
My
หรือไม่ก็มานั่งบอกเลย
คลิป
I'll do my best.
ใช่ถูกต้อง
โอเคแดนติดเข้าสุดยอดแล้วตอนนี้ แหมจะรีบใช้จังเลยเข้ามากดปุ๊บไปใช้อันติเข้าสุดยอดแล้ว
เออ
It shall be done.
ไปลาดดีกว่า
Very good. My pleasure. Outstanding. It shall be done. Very good.
คิด
I'll do my best.
คิดเลย
We should move soon.
เอออยู่ในระยะหน่อยสิอ้าวพ้นเลยครับไม่โดนพ้นเลย
Outstanding. This is too easy. It shall be done.
ไม่ให้อีก
Outstanding.
ตาย มันแหลกอะไรไม่รู้เลยตอนนี้ ห้าสิบแล้วยัง สามสิบห้า
My pleasure.
อีกนิด หนึ่งความฝันจะเป็น
I'll do my best.
นั่นแหละ
จริงทุย
My pleasure.
หมัดเพลิงมันคืนชีพดูก็รู้
Outstanding.
แต่เนี่ยคืนชีพไม่ได้ต้องรีบฆ่ามัน
A sexy
ไงล่ะเขาเรียกว่าตะเรียกว่าตายคู่ถูก
Outstanding.
ปึ้
My pleasure.
งกะเต็มที่เลยนะมึง อ่าเปิดหน้ากากคอนโลมาใหม่มันน่ากลัวนะเพื่อน มันใช้ค่าอะไรวะ
Vengeance.
เนี่ย
I'll do my best.
โครงกระดุงโครงกระดูก
ก็อิจิโกะไง
เล่นนิจิโกะร่างตัวขาวมันง่ายกว่านี้อีก
It shall be done. Outstanding. My pleasure.
ฮะ
ดูเอลข้าเห็นแล้วข้าเลยไม่ใช้ไง มาสิบุก ลูกรู้สึกจะเพิ่งเกิดใหม่สินะแสดงว่าต้อง ฆ่าไปรอบนึงก่อน
It shall be done. Outstanding.
อื
It shall be
ม
โอ้โหมันจิ้มแค่นี้ก็จะร้องไห้แล้ว
done.
อ้าว
เออ
ไม่คืนชีพอ่ะอุตส่าห์นั้นก็คืนชีพเป็นงั้นเปิดอันตีขั้นสุดยอดไปแล้ว
อ้าว
งงกับ skill บู๊จริงสรุปมันจะคืนชีพไหม
Very good.
ก่อนนะ คุณยังมีคนสบตาน้อยเกินไป
My pleasure. Very good.
อย่างนั้นก็ฆ่าได้แล้ว กัน
It shall be done. Very good.
ดูไฟน้ำ
Outstanding.
ใครนำอะไรอะตอนนี้ ไม่ไม่สนใครนงใครนำห้าสิบคิวเมื่อไรปิดคลิปรู้แค่นั้นเนี่ย
I'll do my best. My pleasure.
กระตุกเหลือ เกิน
I'll do my best.
สี่สิบคิวเห็นไหมเอออีกสิบคิวก็ปิดคลิปแล้ว
My pleasure. It shall be done.
มันจะหนีไปไหนครับมานี่เลย มานี่เลย
My pleasure.
หมัดหมัดเพลิง
It shall be done.
ทำทำอะไรอืมคืนชีพคืนชีพก็ชิ่งดีอยู่ทำไม
My pleasure. Outstanding.
โอ้โหตามเข้ามา ถึงฐานอย่างนี้ตายแล้วเพื่อน
I'll do my best. My pleasure.
โอ้โอ้ โอ้รอดคิดว่ารอดเหรอบ้าเปล่า
It shall be done. I'll do my best.
อย่าอ่อน
My pleasure.
บางครั้งเราก็จะอาจจะไปอยู่ใน
Outstanding.
คลิปของอันเทิร์นหรือไม่ก็เกมอยู่
I'll do my best.
อืมผมอาจจะไม่ค่อยเข้านานเถอะ
It shall be done.
ได้เฉยเลยผมไม่ผิดนะเมื่อกี้ทำเอง
Outstanding. It shall be done.
ยืนตบเฉยๆก็ได้
Outstanding.
นะเขาเรียกว่าดวงดี ตอนนี้เหลือเจ็ดคิวนะครับ
It shall be done.
เขาเปิดอันตีขั้นสุดยอดสักครั้งหนึ่งก่อนจบนะมัน
I'll do my best.
แหมจริงๆก็จริงๆก็มีเพื่อนอีกคนนึงนะแต่ว่าเขายังเขาไม่อยู่เลยตอนนี้
My pleasure. Outstanding. It shall be done.
ผมมักจะคนคนอัด จริงผมให้เขามาอัดง่ายกว่า
I'll do my best. It shall be done.
ยา ห้ามฆ่าเด็ดขาด
อ่ะพูดอะไรนะไม่ได้ยิน
Outstanding. Very good.
<laughs>
Vengeance. It shall be done.
ไม่ค่อยได้ยินแต่เมื่อกี้ไม่เออเมื่อกี้เสียงเกมมันดังไปหน่อย <laughs> โอเคพอใจยัง อีกสี่คิวอ่ะ
มึงไม่บอกกูไหม ฆ่านี้เลยนะ
อีกสี่คิวอ่ะตอนนี้ อีกสามแล้ว
I'll do my best.
เออพอสี่สิบเก้าแล้วเราขอนะ
Outstanding.
อยากปิดคลิป
I'll do my best.
ก็ได้ได้
Outstanding.
เปิดอันติก็ สุดยอดปิด
This is too easy.
คลิปเลยเป็นไงล่ะโอ้โห สวย
It shall be done.
มันออกของกันมาแค่นี้จะจบคลิปแล้วมันกี่นาทีเองวะ
Outstanding. I'll do my best.
เอาง่ายป่ายค่ายอีกตัวหนึ่ง แล้วก็อันติขั้นสุดยอดปิดคลิปเลย
It shall be done. Very good.
หันดูดิมึงมึงฆ่าดิ
Outstanding.
กูไม่เอาละ
Very good.
เอ้ยถ้าเราฆ่าไปมันจะ สี่สิบเก้ามันก็ยังไม่จบอ่ะดิ
Do my
เออกูฆ่าสองตัวรวดเลยไหม
สองตัวแล้วตัวสุดท้ายเราเปิดหนึ่งเขายอดไง หมัดเพลิงหายหมด
My pleasure.
อันติขั้นสุดยอดใส่พวก นั้นน่าจะยังไม่ตายนะตอนนี้
It shall be done. Very good.
อย่างนั้นก็ ขอให้ได้เลดบัตเตอร์ไฟก่อนแล้วกัน
I'll do my best. Outstanding. I'll do my best.
มันได้แค่มันได้กันแค่เก้าคิวเองนะเนี่ยเราห้าสิบแล้ว
I'll do my best. My pleasure.
โอเค ตอนนี้เรามันมารวมกันแล้ว
I'll do my best.
ไม่ต้องฆ่าแล้วจัด เอง
Very good. We should move soon.
ตัวข้างหลัง รู้เลยถ้าระเบิดจำได้
จบปิด คลิป
My pleasure.
ก็ก็ขอ วันนี้เพียงแค่นี้
แหมวันนี้ก็เล่นกันแค่นี้เฉยเป็นการเอ่อไม่ได้ถ่ายคลิปมาตั้งนานนะ
Outstanding.
วันนี้ก็ แค่นี้ครับ
Very good.
แค่นี้
เอ่อ
บาย
It shall be done.
สวัสดีครับ
แค่นี้